แม่บอกแล้วเทียนเมื่อกี้จะช่วยกัน ตาเขาล็อกประตูไม่เหรอหรือเข้าห้องนี้ได้
ไม่ได้หลอกเรียกเลย
เหรอ
แต่เป่าไม่ดับ
เอามานี่เอามาดับมันนี่มา พ่อ เฮ้ยตายห่าเอาน้ำสิลูก
ดับแล้ว
เปิดตู้หน่อย
เดี๋ยวดิ ปิดไฟแม่
จ้าเปิดตู้หนูหน่อย
ไปข้างนอกปิดไฟข้างนอก
ครับผม
ใครร้องป๊าร้อง
สามีมา Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เย้น้ำลายไม่ต้อง ไหนเป่าไม่ได้ เป่าไม่ได้เหรอ
อีกทีนึงอีกทีนึง โอเค
แกล้งตาเหรอ
ไม่ได้หรอป้า
น้ำช้อน